สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับช่วงนี้มือเจ็บไม่ค่อยได้ถ่ายวัตถุมงคลเลยนะครับเดี๋ยวนี้มีโอกาสแสงกำลังมีฝนเบรกนิดนึงนะฮะเรามาดูเหรียญพุทธสังมิ นะครับปี 2551 ของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะเชียงใหม่นะครับ อันนี้ดีไซน์มาเป็นเหรียญโลหะนะครับก็จะมีรูปของหลวงปู่ดู่กับหลวงปู่ทวดอยู่ด้วยกันนะครับผม เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็เป็นหลวงปู่ดู่นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นพระ ทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เขียนว่าพุทธสังมิอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยชื่อว่าเหรียญพุทธสังมินะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับตรงนี้นะ เหรียญนี้พิเศษก็คือมีรอยจานของหลวงตาม้าด้วยนะครับอยู่ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ เห็นรอยจานแบบวนๆๆๆนะ เนี่ยนะครับ ข้อความด้านล่างก็จะบุชัดนะครับว่าองค์ไหนเป็นใครนะครับเนี่ยอย่างหลวงปู่ทวดก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่ดู่นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนขอบเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเขาเรียกว่าจักรเพชรนะครับขอบจักรเพชรนะครับเห็นไหมเป็นกงจักรอยู่รอบๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เหรียญมีความสวยงามนะครับเนี่ยยังเป็นแบบ ผิวยังไม่เปิดเลยนะครับเหรียญนี้นะใช้ได้อยู่นะครับ ถือเป็นเหรียญที่ตั้งใจจะเอามาเอาไว้ถือเวลา สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับมีความสวยงามวันนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับเพราะว่ามือยังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับอาจจะทำได้ที่แต่ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูหลายหลายวันแล้วนะครับ นี่ก็ถือโอกาสเอาสักนิดนึงนะครับเนี่ยดูคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับพุทธสังมิอยู่ด้านบนนะครับ คำว่าพุทธสังมิเนี่ยก็ย่อมาจาก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะครับซึ่งเป็นพระคาถายอดศีลนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่านะครับจะช่วยเรื่องเมตตาอยู่ยงคงกระพันล่องหนกำบังตนนะครับ และที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือเอามาถือไว้นะครับ เพื่อใช้ในการเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังนี้ก็จะมีพระคาถาเหมือนกันนะครับ พระคาถาด้านหลังเนี่ยตรงกลางก็จะเป็น เดี๋ยวนะผมนึกชื่อก่อน พระคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ก็จะมีพระคาถาอยู่นะครับ ก็จะเขียนว่าเนี่ยนะครับ อิละชาตะละสาติหัง จะโต โลทิมัง เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปจบที่นุสตินะครับ ส่วนวงรอบของพระคาถา นั่นนะครับ อิติปิโส8ทิศก็จะเป็นพระคาถามหาจักรพรรดินะครับตรงนี้นะครับรอบเหรียญอีกชั้นหนึ่งอีกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีคาถาเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับคาถาจักรพรรดิก็จะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวลองส่องดูสักนิดก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่ผมรู้สึกเห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบเลยนะครับ นะครับรูเหรียญก็จะเป็นเจาะๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ส่วนขอบด้านข้างนะครับ ก็เหมือนจะตัด ขาดหักนิดนึงนะถ้าผมส่องดูเบื้องต้นนะแต่ก็ค่อนข้างจะคมนะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับเห็นไหมด้านบนจะมีหักนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ ก็คมๆพอสมควรนะแต่ยังไม่คมสักทีเดียวนะไม่ได้ตัดขาดปุ๊บเลยนะฮะ เนี่ยนะมีทั้งคาถา มหาจักรพรรดิคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับ แล้วก็มียอดคาถาที่เป็นพุทธสังมิที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับแล้วก็ยังมีรอยจารของหลวงตาม้าสองข้างมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอีกนะครับแล้วก็มีพระทรงเครื่องมหาจักรพรรดิอีกนะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่รวมอะไรหลายๆอย่างไว้ได้น่าสนใจทีเดียวนะครับขอบก็เป็นจักรเพชรนะฮะ มีความมงคลหลายๆอย่างอยู่ในเหรียญนะครับ น่าใช้มากๆเหรียญหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสลองหามาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมคงไม่ได้ลงกล้องนะอันนี้นะฮะขอบก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ นี่นะขอบด้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ออกปี51ก็ประมาณ15ปีที่แล้วนะครับพระก็ยังอายุไม่มากนะแต่ก็น่าใช้มากๆเลยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็สั้นๆนะครับสำหรับเหรียญพุทธสังมิของหลวงตามาวัด เขาเมืองนะนะครับ ถ้ำเมืองนะหรือชื่ออะไรนะผมจำ นั่นนะฮะ แล้วพบกันใหม่ละกันนะครับเนี่ย นะครับ หลวงปู่ดูท่านก็เป็นอย่างนี้นะหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยก็เอามารวมกันไว้ในเหรียญนะครับ เนี่ยนะฮะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ